สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บิ๊กตู่ประชุมด่วน เรื่องเราชนะรับเงิน 7,000 อีกครั้ง บิ๊กตู่ประชุมด่วน หลังประชาชนขอเราชนะเป็นเงินสด 7,000 อีกครั้ง ก่อนหน้านี้ได้มีโพลสำรวจจำนวนมากในสถานการณ์แบบนี้ให้ยกเลิกโครงการนี้ไปก่อน และให้มาแจกเราชนะให้กับประชาชนแทน เพราะในสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่กระจายอย่างหนัก คงไม่มีอะไรเหมาะเท่ากับโครงการเราชนะ เพราะหากเปิดโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ยิ่งเป็นการเพิ่มจำนวนผู้ที่จะติดโควิด -19 มากขึ้นอีกด้วย ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และเพื่อกระจายรายได้ให้ทั่วถึง ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจไทย เพราะจะมีการเปิดประเทศ จึงไม่สามารถยกเลิกโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ ส่วนมาตรการอื่นจะพิจารณาตามความเหมาะสม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ